เดินไปซื้อของด้านนอกครับทุกคน จะมีร้านค้าขายนะ ปิ้งย่างต่างๆ เป็นลาน ขายของอาหารนะครับ แล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยนะฮะ ช่วงตอนเย็นนะฮะ มีร้านค้าหลากหลายอย่าง
กี่โมงแล้วคะ
ก๋วยเตี๋ยวแคบหมูนะฮะ ดูสินค้าต่างๆที่เขาขายนะ โอ้มีแหนมด้วย แหนม สั่งของนะฮะ ผมสั่งแหนม2อันนะฮะ ร้านนี้ครับอุดหนุนได้นะฮะ หมูสเต็กก็มีนะครับ มีหลายร้านเลย เนี่ย ข้างๆก็เป็นร้าน เด็กนะครับ เด็กสามารถมาเล่นได้นะฮะ ก็มีไม่เยอะนะฮะ เราวนมาดูตรงนี้บ้าง นี่กำลังตั้งนะฮะ ส่วนนี้เป็นขนมหมดเลย ขนมซีด อันนั้นเป็นข้าวปิ้งนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็มานั่งกินโต๊ะเนี่ย กับเซ็นทรัล นครปฐมนะครับ ก็บรรยากาศก็อยู่โซนหน้านี่แหละ ก็สามารถเลือกซื้อทานได้นะทุกคน ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย